สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ root เครื่อง Android นะครับเวอร์ชันนี้เลยนะครับ 5 จุด เท่าไหร่วะ ครับ 5.1 นะครับผม บางคนก็ root ไม่เป็นเนาะ สอนสำหรับคนที่ root ไม่เป็นเท่านั้นนะครับ คนที่ root เป็น ก็ข้ามคลิปไปเลยนะครับ เข้าไปก่อนอื่นนะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ Google อะไรก็ได้เนาะ เขียนว่า ING นะครับ ROOT เขียนไปเลยครับ King Root ครับ คำนี้เป็นอะไรวะ ได้มาแล้วครับเน็ตอาจจะช้าหน่อยก็ขออภัยนะครับ แล้วก็เข้าเว็บแรกนะครับผม เดี๋ยว เว็บแรกเลยครับ นี่ครับ กดไปปุ๊บ รอแป๊บนึงนะครับ เอา เป็นไรวะ มาแล้วครับ มาต่อกันเลย เมื่อกี้เน็ตก็หลุดนิดนึงนะครับผม หลุด มีการหลุด มาเข้าเว็บตรงนั้นมาแล้วกดดาวน์โหลดฟรีดาวน์โหลดไปเลยครับ สีเขียวนี่ครับ ตรงที่ฟรีดาวน์โหลดกด เลยครับ กดไปเลย กดปุ๊บมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้วะ ห้องนี้ เอา นี่ครับ กดไป ก็รอโหลดแป๊บหนึ่งครับ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ ก็ไปติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งไปเลย ติดตั้งต่อไปครับสำหรับคนที่เป็นเหมือนผม รอมันแป๊บนะครับ ผมตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็มันจะได้หน้าตานะครับผมเลย ยิงรูทตอนนี้ครับ กดเข้าเลยครับ แล้วคุณกดเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นนี่ครับเรากด ตรงนี้ไป นี่ผมรูทแล้วเนาะ มันก็เป็นแบบนี้บางคนที่ยังไม่รูทนะครับ มันก็จะเช็คนะครับ เช็คไปว่า รูทหรือยัง แล้วมันก็จะมีขึ้นตรงนี้ครับ ตรงนี้ ที่เห็นตรงสีส้มนี้ป่ะ ของผมมันรูทแล้วมันก็ให้ล้างอะไรไม่รู้นะ แต่คนที่ยังไม่รูทอ่ะ กดรูทไปซะ นี่ผมรูทแล้วก็ให้เปิดนี่ ใครที่ยังไม่รูทกดตรงนี้เลย มันจะมีให้รูท นะครับ สำหรับวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอตัวลา กันเพียงเท่านี้นะครับ